สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอน root นะครับ วิธีแรก เข้าไปใน Google ครับ แล้วก็พิมพ์ว่า K I N G เว้นวรรค R O O T เว้นวรรค A P K แล้วกดเลยครับ แล้วกดเข้าไปที่อันที่สองครับ แล้วกดดาวน์โหลดเลยครับ กำลังโหลดอยู่นะฮะ มันโหลดเสร็จแล้ว พอมันโหลดเสร็จก็กดนะ แล้วกดติดตั้งแพ็กเกจ แล้วติดตั้งเลย ผมติดตั้งไปแล้วก็เลยไม่ติดตั้งนะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วก็กดเข้าไปเลยครับ แล้วกด root ฮะ พอมัน root เสร็จก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็กดสีฟ้า แล้วก็โปรแกรมที่จะ root นะฮะ มันก็มีอยู่แค่นี้ฮะ แล้วก็แค่นี้ครับ